สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้ ผมก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2559 นะครับ ก็เป็นอีเวนต์จี้ 2 ชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นจี้เก่าเล่าใหม่นะครับ ก็คือ จี้ลูกแก้ววังบนคริสตัลแล้วก็จี้ธงแห่งผู้ครองคริสตัลนะครับ ก็ จี้ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือจี้ลูกแก้ววังบนคริสตัลนะครับ ก็คือจะเหมือนจะเป็นตาในอำเภอแล้วก็น้ำหอม 32% นะครับ ครับแบบนี้ผมก็ยังไม่ได้เลยครับ ผมได้ธงแล้วล่ะ ธงคริสตัลผมรวมรอบเดียวก็ได้เลยก็สบายครับนะครับ ผมก็จะมารีวิวธงคริสตัลในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับ นะ คริสตัลก็จริงๆก็ไม่ต้องรีวิวหรอกเนาะ คนก็ไม่ได้อยากดูอะเนาะเพราะคนอยากดูลูกแก้วกันแต่ผมว่า ผมได้อันนึงก็โอเคแล้วอะผมแค่เอาเพชรเฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก พยายามเปิดเรียนรอบเดียวได้ก็ดีได้เพชรก็จบไปครับอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็มีลูกเต๋ามาใหม่หนึ่งลูกนะครับก็คือลูกเต๋าเจ้าชายกบก็คือทุกคนต้องซื้อนะครับลูกนี้ เขาเพราะว่าอันเก่านี่ปรับทุกอย่างลงเลยครับ เลยลูกนี้โบนัสทอง 35% นะผมคือจำได้ลูกเก่าจะ25นะครับเนี่ย29 25แต่มันมีบับมาจำไม่ได้นั่นแหละ ครับ แล้วก็จะมีโบนัสเพชรซึ่งผมว่ารอบนี้ก็600เพชรเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะมีลูกแก้วแบบเลือกเพิ่มขึ้นมาคือ ถ้าคุณเติมอัน600เพชรคุณจะได้ ลูกบาศก์แบบเลือกคุณจะได้แบบ มันจะมีแสง S บวก หมวกสปีดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็แสงเหนือธรรมชาติ S แล้วก็จี้ ไอจี้นั้นอะ จี้อะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ อันเนี้ยจี้เนี่ยแล้วก็มีจี้ตำราเงาล่องหนอะไรประมาณเนี้ย นะครับ จี้ก็จะไปอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมก็จะไปลุยเลยแล้วกัน ผมจะถอดเบิ้ลบินออกก็แล้วกันนะผมไม่มีออปเปิลผมก็จะใส่เป็นนี่ก็แล้วกันนะครับ เป็นออฟหมีนะครับเป็น 13% ค่อนข้างผมจะไปห้องเพชรก็แล้วกันนะ เล่นแพทคงไม่ไหวนะครับ ครับลุยครับเพชรก็ค่อยๆพยายามเก็บนะวันนี้ หวังว่ามันเกมมันจะไม่ค่อยเด้งนะครับ เพราะเด้งก็หงุดหงิดอยู่เหมือนกัน ที่ไม่ค่อยอยากแคสก็เพราะแบบนี้เกมมันจะเด้งนะครับ ผมก็อยากเล่นห้องแพทยาวๆอยู่นะ เพราะว่า ก็ทำให้คลิปมันเกิน15 นาทีแล้วล่ะ แต่ผมกลัวเกมมันแบบเด้งๆไงแหลกๆนะ มันเป็นที่เวลาอัดจริงๆผมไม่รู้เป็นที่แอปหรือมันเป็นที่ แอปที่อัดแอปอัดเลยเป็นที่แอปเกมนะครับ เป็นที่เครื่องผมแต่มันก็ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่า เครื่องผมก็ไม่ได้สเปคต่ำอะไรมาก กระจอกอะไรขนาดนั้นนะครับ iPad นะไม่ใช่โทรศัพท์นะ เล่นยากมากเลย ก็คนที่เข้ามาดูก็กด Subscribe ไปเลยก็ได้นะครับ มีคลิปใหม่ก็จะได้ชมเลยเผื่อจะมีคลิปอะไรที่สนุกสนุกนะครับ จะได้ยินเสียงนาฬิกาหรือเปล่าเนี่ย จะเปิดเสียงเกมดังๆหน่อยแล้วกัน จะได้ไม่ค่อยได้ยินเสียงรบกวนนะครับ เสียงพูดอาจจะไม่ค่อยได้ยิน แต่ผมว่าคงไม่เป็นไรหรอกนะครับ ไม่รู้จะเจอใครหรือเปล่าเนี่ย โอเค น่าเจอละ เจอเป็น ดาร์คเคนเนนนะครับ ครับ จี้ก็ถือว่าโอเค มีหมวกแล้วล่ะนะ ก็ทำหมวกไม่ออกเลย อาจจะแพ้ก็ได้ โอเค เพิ่มเล่นคนที่2นะครับ แววสวยมันจะเริ่ม เป็นหมวกออฟซื้อฟรีนะครับ แล้วก็กล่องบินขโมยนะครับ แล้วก็โทรโข่งหนีคุก แล้วก็ไอ้ธงนี่เพิ่มค่าผ่านทาง13 เบอร์นะครับ ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะออกดีหรือเปล่า 75% ตก ผมตกช่องบินกี่ครั้งจะออกอะไรประมาณไหนนะครับ โอเค โอ้จี้เขาไม่ออกว่ะ น่าสงสารว่ะ ไม่งั้นตกละแพงโอ้ ซุปไก่แล้วครับ ไอ้บ้าเอ้ยไม่ออกคุกด้วย โหตายแล้วแบบนี้ แววลางแพ้มาแบบจางๆ ออกไปได้8อีนี่เละแน่ครับเกมนี้ 10ไม่ค่อยต่างกัน การดวงดีๆ ทุบเมืองทำลายเมืองไปบิน โอเคมันพอได้ครับ เอานี่ดีกว่า ลืมไปมันมีไอ้บ้านี่ ครับ เฮ้ย ผมจะ12อันนี้เมื่อกี้เบิ้ล2อะไรวะ หมวกออกแล้ว เอาไงดีวะ เพราะผม3หลังเลยดีกว่า เกาะคงไม่น่าซื้อได้หรอกนะ โอเค แต่ไปข้างหน้าไม่ใช่หรอก ได้ไหมเนี่ย เบิ้ล6สังงานเอาได้เกาะเฉย โอเค ผมจะเอาข้างหน้าผมไม่อยากเขาทอย12อ่ะ เขาได้เบิ้ลเดี๋ยวซวย นั่นไง ดูทอยสิครับ ทอย3ออก9เนี่ย ไอ้โคอี้เพี้ยนจังวะ เนี่ยเขาจะเขา2วะ เออ ไม่เป็นไร ผมว่านะเขาน่าจะเล็ง12ป่ะ นั่นไง บวกออกอีกแล้ว บวกออก2ที่ติดเลยอะนาย แบนออกแน่เลยวะ อยู่ความรู้สึก โอ้ แหลกมาก แหลก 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 โอ้ หมวกออกอีกแล้วอะ คุก คุก ไอ้น้องคุก น้องไม่รู้จักพี่ซะแล้ว โอ้ แหลกมาก แหลกมาก ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะเอาลายบนแล้วกันนะ โอเคครับ ไม่ ผมว่าจบคู่มันค่อนข้างยากอยู่นะครับ ลายบนก็คือโดนเขาปิดสักเมืองเนี่ยก็จบเลย เพราะลายบนเหลือแค่3เมือง เราไปจบคู่ต้องไปหาเมืองใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งช็อตนี้ผมจะเสี่ยง12ก็แล้วกันนะครับ ได้ก็ได้ ได้ก็ได้ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ซวยนะครับ ไม่ได้ก็น่าจะเหยียบแลนด์มาร์คเขาไม่กล้าก็10อะ ถ้าได้10เราอาจจะพอมั่วได้อยู่นะครับ น่าจะได้10น่าจะเบิ้ล10ถ้าจะเหยียบแล้ว โอเค ดูดิธงจะออกไหมครับ เป็นไงครับ ไม่ผิดหวังธงออกครับ ถ้าเขาเอาเกาะนี้คือ ฝันสลายอะ โอเค อันตรายว่ะ เขาจะเบิ้ลเบิ้ลก็ได้เนาะ เอาไงดีวะเนี่ย ผมไม่ประมาทก็แล้วกันนะ ไม่น่าตรงนี้เลยว่ะ ลืมดูไปว่าเขาได้2คู่แล้วนี่ว่า ไอ้บ้าเอ๋ย อ้าว อยากกู้ว่างั้นเถอะ เป็นสเต็ปเขาว่าแล้วเขาจะเบิ้ล4 เออ เขาอาจจะทอย3ก็ได้ อาจจะเป็นสเต็ปเขาก็ได้ นั่นไง ดีนะมันทอย มันเบิ้ล2จบได้อยู่ไหนเนี่ย เราพลาดแล้วเพราะว่าเราต้องเบิ้ล4แล้วเราไปตัด10ก่อน โห ทำไมมันทอยแม่นอย่างเงี้ย อย่า2นะลูกไม่เอานะลูกอย่านะไม่เอา2อย่าเบิ้ล12ด้วยอย่า10ด้วยไม่เอา โอ้โหอันตราย ผมก็ทอย4มันหลุดไงไม่ใช่หรอกแม่ก็แปนมันออกละ โหไม่ใช่มันไม่ใช่แปนมันออกเลยมันสร้างแล้วอะ ผมจะวัดจบเลยผมจะตัดเขาดีวะ คุณก็รู้ว่าผมมันโคตรปลอดภัยผมไม่ตัดหรอก ถ้าเป็นห้องแพทผมก็ตัดแหละไอ้บ้าเอ้ยหลุด สวยแล้วครับ สามหลังไปเลยครับ ต้องจบคู่วะล่ะไม่ไหวละ คงออกมาผมว่า12ด้วยอะ โอเค ถ้าจบได้ผมจะสร้างฐานนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มันต้องจบได้สักเมืองเหรอวะ เมืองมันโคตรจะเยอะแล้วนะครับ หมวกออกโอเคครับ auto เขาเรียกว่าชนะแบบ auto โอ้ยกล้าพูดอีกเนาะไปโอเคครับ ที่มาอยากลุยสักเกมไหมฮะ อยากลุยสักเกมไหมฮะ อ่ะแถมไปสักเกมก็แล้วกัน เป็นคลิปแรกที่อัดเกม1เกมนะ ครับก็ อ๋อส่วน ID Line นะครับก็ผมก็ไม่คิดว่าทุกคนจะอยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องคอมเมนต์มาแล้วล่ะผมก็ไม่มีใครก็ผมก็ ถ้าคุณอยากได้คุณก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับ คุณอยากได้ ID นะ ผมก็ไม่ค่อยแจกครับผมก็ไม่ค่อยอยากแจกอะไรเพราะมันจะวุ่นวายมากครับนั่นนะครับเบิร์น8อีกแล้ว เกลียดเฮเลนมากเลยนะ เพราะหมวกมันจะออกรัวๆโคตรเกลียดเลย ไม่ออกอีกแล้วอะ อ๋อนะครับบางทีผมไม่ได้ลงคลิปมันไม่ใช่อะไรหรอกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ครับ คือแบบผมใช้แอปแอร์ชาหรือแอร์โชยุแล้วแต่คนอ่านนะครับไอเนี่ย แอปเนี่ยคือมันต้องยืนยันแอปไงครับใช่ไหมครับ เขาต้องยืนยันแอปมันถึงจะเปิดได้ถูกไหมล่ะครับประเด็นมันไม่ได้ตรงนั้นครับ คือมัน คือไม่รู้อะคือใช้ไปสัก แป๊บเดียวคือ10-15 วันมันก็แบบ ให้ยืนยันใหม่แล้วซึ่ง ผมมากดยืนยันใน setting แต่มันกดไม่มันผมกดแล้วมันไม่ยืนยันแอปให้ เหมือนมันกดได้แค่ครั้งเดียวผมก็จะลบโหลดใหม่ผมก็เจออีกปัญหานึงก็คือ ผมโหลดแล้วมันแบบแปลนออกเขาออกแล้ว ผมโหลดแล้วมันขึ้นว่าโหลดมันขึ้นว่ามันโหลดไม่ได้อะไรสักอย่างนี่แหละ แก้ผมก็ไปหาข้อมูลในเว็บว่าแก้ตามที่เขาบอกอะนะ ทีบางทีคลิปอาจจะหายไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ พยายามทำคลิปทุกอีเวนต์นะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมก็ถ่ายตอนผมรวมจี้แหละ แต่ผมไอ้ถ่ายผมอัดที่โรงเรียนไงแล้วแบบเสียงข้างนอกมันดังผมคิดว่าแบบ คนอาจจะไม่อยากดูกันหรือเปล่าจะแบบรำคาญหูกันหรือเปล่า ผมดูคลิปตัวเองผมยังรู้สึกรำคาญเลย โหปรากฏผมจะกลับถึงบ้านนี่คือแบบผมก็เล่นอีเวนต์แล้วอะ ผมก็รู้นะบางคนแบบไม่ชอบแบบเฮ้ย มารีวิวอีเวนต์แล้วแบบไม่ทำอีเวนต์ให้ดูผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ ฉันก็เลยว่าเฮ้ยไม่ทำอีเวนต์วะไม่ใจเลยอะ คือแบบผมก็เล่นแล้วนะอีเวนต์ผมไม่เสียเพชรสักเม็ดเลยนะครับ ของดองเอา ของส่งผมออกยากออกอยู่ชิ้นเดียวก็ดันได้ก็โอเค โอ้ชีวิตเวรกรรมนะครับ ก็อีกอย่างนึงผมไม่อยากลงคลิปนานก็ไม่ใช่หรอกนะครับ มันใช้เวลาลงนานนะครับ ผมก็ขี้เกียจผมก็เคเบิลเยอะ ผมไอ้ทุกอย่างนี้ก็แปลกๆเนาะพอถึงขีดก็เบิ้ลพอถึงขีดมันแล้วแต่ใจมันนะครับประมาณ แล้วมา7-8จะจบได้ไหมนะครับน่าจะได้ละ ลูกตาเนี่ยมันดูยากเนาะมันไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค นะครับ ไม่เทจี้นะครับสังเกตได้ว่านะครับจี้มันค่อนข้าง คือจี้ไปตกที่เครื่องมันเป็นจี้ที่ดีกับทุกชิ้นเลย ครับก็นะครับ วันนี้ก็ ต้อง ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ทำอะไรแล้วอะ ผมอาจจะมาอัดช่องแพทก็ได้อาจจะแพทในคลิปหน้าครับ เพราะคลิปนี้มันก็ จะได้ลงอะเนาะ ครับ อีเวนต์ก็น่าจะแค่นี้แหละนะครับ มีอะไรลืมนะป่ะขอเช็คนิดนึง อ๋อ อีกอย่างนึงครับ ถ้าสะสมจี้ไอชิ้นใดชิ้นหนึ่งสองชิ้นเนี่ย ครบจะแลก สาครบ3ชิ้นจะแลกจี้ชิ้นหนึ่งในชิ้นหนึ่งซึ่งใครจะไปแลกนะครับ เก็บครบ2ชิ้นแรกจะได้30,000ทองนะครับ2ชิ้นไม่ชิ้นเดียวกันนะครับ แยกวัตถุดิบจะไม่หายไปเก็บ S ได้2ชิ้น S นะครับ รวม S บวกแล้วซึ่งก็ไม่ได้นะครับ อีเวนต์เนี่ยมันจะมีแบบพวกแบบ คือเก็บ S ไว้ไงลืมรวม S บวกคุณก็ไม่ได้200เพชรนะครับอันนี้ก็แบบ รวมอันได้เป็นล้านทองนะครับ ก็ผมรู้ไม่รู้ว่ารวมได้อะไรบ้างนะครับสุ่ม1 ใน 5ครับ ก็ถ้าเกิดคุณเอาธงรวมกับ GA แล้วได้เป็นธงคริสตัลกล่องบินคริสตัลแบนคริสตัลคอนแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบปลอมนะถ้าเกิดเป็น ที่วางบนก็จะเป็นอันนี้นะครับ อะไรวะพินัยกรรมไกด์ก็จี้วางบนคริสตัลนะครับ แล้วก็ไออุปกรณ์การสร้างแล้วก็หมวกนักแข่งไล่ล่าผมก็ยังไม่มีครับหมวกไล่ล่า ก็อีเวนต์ของเคนอีเวนต์ก็น่าจะหมดวันศุกร์มั้ง รู้สึกแบบใหม่จะมาวันศุกร์ปะไม่รู้อะ เขาบอกน่าจะมาอาทิตย์นี้ปะ ถ้าฟังจาก channel เคซายนะ เขาพูดถูกหรือเปล่านะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ใครให้กับช่องของผมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ